ขอความนอบน้อมจงมีแด่ องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์ ตลอดถึงนอบน้อมถึงครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ทุกคน ที่เคยสอนแนะนำทั้งทางด้านปริยัติ และปฏิบัติมา อรุณสวัสดิ์ธรรมะรับอรุณจากวัดป่าสหธรรมิการาม ตำบลแม่ปังอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้ก็มาพบปะกันในยามเช้าของวันพระ แรมสิบสี่ค่ำ เดือนเจ็ด หรือเดือนเก้าล้านนา เป็นวันพระใหญ่ ก็นับจากนี้ไปอีกครึ่งเดือน ก็จะเป็นวัน อาสาฬหบูชา หรือ วันใกล้จะเข้าพรรษาแล้ว ฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมตัว เตรียมตัวเตรียมใจก่อนเข้าพรรษา เตรียมทั้งกายทั้งวาจาทั้งจิตทั้งใจ ว่าโอ้ตอนนี้จะเข้าพรรษาอีกแล้วปีหนึ่งก็ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งก็สามเดือน นะ นี่การเข้าพรรษา กับการออกพรรษาหรืออยู่ในช่วงหรือนอกพรรษาก็ตาม คำว่าธรรมะ หรือการสร้าง คุณงามความดี หรือการสร้างบาปสร้างอกุศล มันไม่จำกัด ในหรือนอกพรรษา มันจะ ทำความดีเมื่อไรเมื่อนั้นก็เป็นความดี ทำความชั่วเมื่อไร เมื่อนั้นก็เป็นความชั่ว ฉะนั้นการกระทำการพูดการคิดที่ดีหรือไม่ดี มันไม่ได้รอ วันเวลา มันอยู่ที่ว่าเราทำเมื่อไหร่ ก็ได้เมื่อนั้น เหมือนกับการบริโภคอาหารเรากินเมื่อไหร่บริโภคเมื่อไหร่ก็อิ่มเมื่อนั้น ถ้าไม่บริโภคก็ไม่อิ่ม ฉะนั้นการสร้างความดีเราไม่ต้องรอ ไม่ต้องเตรียมอะไร ว่าเราจะทำวันนั้น จะเข้าพรรษาเราจะหยุด ในการดื่มเหล้าสุราอย่างเนี้ย เราไม่ต้องไปรอถึงวันเข้าพรรษา การสร้างความดีนึกได้ทันทีทำทันที ก็จะเป็นความดีเป็นบุญเป็นกุศล แก่เราเอง ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย วันก่อน เมื่อต้นเดือนมิถุนาสองห้าหกห้าเนี่ย อาตมาก็ได้ไปที่ ประเทศอินเดีย มาตั้งแต่ วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบมิถุนา ก็ถือว่าไปครั้งที่สามแล้วแหละ แต่สิ่งที่เราไม่พลาดก็คือที่ประสูติที่ตรัสรู้ ที่แสดงปฐมเทศนา และที่ปรินิพพาน และที่อื่นๆอีกหลายที่ที่ได้ไป แต่จะเอาข้อคิดข้อคิดหนึ่ง ที่ได้ไปเห็น ก็คือไปที่เมืองพาราณสี ซึ่งเป็นสถานที่พระพุทธองค์ ได้ ตรัสปฐมเทศนา วันอาสาฬหบูชานั้น และเป็นวันที่พระสงฆ์องค์แรกได้เกิดขึ้นในโลกคือพระอัญญาโกณฑัญญะ แต่จะไม่พูดถึงเรื่องนี้แต่จะไปพูดถึงเรื่องว่าเช้าวันหนึ่งพวกเรา ได้ไปที่แม่น้ำคงคา ซึ่งเป็นแม่น้ำที่กว้างใหญ่ ลึก และก็เป็นแม่น้ำที่ศาสนาฮินดูถือว่าเป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ไหลลงมาจากเทือกเขาหิมาลัย เทือกเขาหิมาลัยนี้เป็นภูเขาที่ใหญ่ที่สูง และก็ยอดเขาของหิมาลัยเรียกว่ายอดเขาเอเวอเรสต์ สูงที่สุดในโลกก็อยู่ที่นี่แหละ ในเขตประเทศเนปาลแต่น้ำ แข็งบนยอดเขามันละลายไหลลงมาสู่พื้นล่าง แล้วก็กลายเป็นสายน้ำใหญ่คือแม่น้ำคงคา ไหลผ่านอินเดียเนปาลถึงประเทศ บังคลาเทศออกทางอ่าวเบงกอล ถึงทะเล อันนี้คือแม่น้ำคงคา แต่ที่กล่าวถึงที่ไม่เหมือนแม่น้ำอื่นก็เนื่องจากว่าคนเขาถือกันว่าเป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ถ้าใครมีบาป ก็ไปอาบน้ำคงคาบาปก็หายหมด นะ ถ้าสร้างบาปสร้างกรรมที่ไม่ดีมาเนี่ย ก่อนตายก็ควรจะได้ไปอาบสักครั้งหนึ่ง นะหรือว่า ไม่ทันได้อาบตายแล้ว ก็ขอให้เอาซากศพไปทิ้งลงแม่น้ำคงคาก็ถือว่าเป็นการล้างบาปไปในตัว อันนี้เป็นความคิดของศาสนาฮินดูเขาถืออย่างนั้น แต่ในทางพระพุทธศาสนาไม่เป็นอย่างนั้น แตกต่างกันตรงกันข้ามเลย คือ บาปอกุศลต่างๆเนี่ยเกิดในใจของเราเกิดจากใจของเราจะคิดไม่ดีก็ทำให้พูดไม่ดีทำให้ทำไม่ดี ถ้าคิดดีก็ทำพูดดีทำดีอยู่ที่ใจฉะนั้น บาปอยู่ที่ใจ แม่น้ำคงคาที่ไหล ลงมาสู่เบื้องล่างให้คนได้อาบล้างบาปนั้น ไม่ได้ล้างหรอกล้างแต่ ร่างกายเท่านั้นเองให้เยือกเย็นสบาย แล้วก็ยกมือพนมไหว้ว่าข้าพเจ้าหมดแล้วซึ่งบาปอันนี้คือพวกเขาถืออย่างนั้น เมื่อพระพุทธองค์ ทรงพระชนอยู่พระองค์ก็ได้เสด็จไปที่นี่เหมือนกัน ก็เห็นพวกประชาชนพากันอาบน้ำล้างบาป ไม่ว่าจะหน้าร้อนไม่ว่าจะหน้าหนาว พระพุทธองค์ไปเห็นแล้วก็ถามว่า อ้าว ทำไมอาบน้ำแต่เช้าไม่หนาวหรือ คนคนนั้นก็ตอบว่า หนาวก็ต้องอดต้องทน เพราะข้าพเจ้านี้ทำบาปมาเยอะ ถ้าไม่ล้างบาปเสียแล้วข้าพเจ้าจะนอนไม่หลับข้าพเจ้าจะไม่ได้ไปสวรรค์ ถ้าอาบน้ำคงคาแล้วก็จะไปสวรรค์ พระพุทธเจ้าถามว่าเอ้าทำไม น้ำคงคาถึงมี อำนาจ ล้างบาปได้เลย คนนั้นก็ตอบว่าได้สิเพราะว่าปู่ย่าตายายนับถือกันมาตั้งแต่โบราณโบราณแล้ว ว่าถ้าอาบน้ำแม่คงคาแล้วบาปก็จะหาย พระพุทธเจ้าก็ ว่า แล้วก็ บาปนี่มันเกิดขึ้นที่กายหรือว่าที่ใจก็คือที่ใจเรานี่แหละ แต่ถ้าใจเราคิดไม่ดีก็เป็นบาปนะทำไม่ดีก็เป็นบาปพูดไม่ดีก็เป็นบาป แล้วถ้าอาบน้ำคงคาเนี่ย อาบเสร็จแล้วมันล้างที่กายหรือที่ใจ งงเลยคำตอบที่จะต้องตอบพระพุทธเจ้าว่าเออ เออเราอาบแต่ร่างกายใจเราไม่ได้อาบเนี่ย พระเจ้าจึงบอกว่าฉะนั้นอ่ะการล้างบาปไม่ใช่ล้างที่กาย ไม่ใช่ล้างได้ต้องล้างที่ใจ ใจที่มีโลภะโทสะโมหะนั่นก็คือบาป ต้องล้างด้วยอำนาจของศีลสมาธิปัญญา จึงจะล้างบาปได้ พระองค์ก็ได้ว่าได้กล่าวว่า เราก็มีบาปมาก่อน ต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร ไม่รู้จักสิ้นสุดแต่เมื่อเราได้น้ำอมตะคือ อริยมรรคมีองค์แปดซึ่งย่อแล้วได้แก่ศีลสมาธิปัญญาเป็นน้ำที่จะล้างบาปได้ ล้างความโลภล้างความโกรธล้างความหลงได้ เราจึงหมดจดจากกิเลสเครื่องสมองเป็นสัมมาสัมพุทโธ พระเจ้าตรัสไว้อย่างนี้ คนบางคนก็เชื่อบางคนก็ยังไม่เชื่อ แล้วแต่คนเพราะว่าพระพุทธองค์ทรงทราบแล้วว่าอุปนิสัยของคนในโลกนี้ ก็เหมือนกับ ดอกบัวสี่เหล่า ที่ดอกบัวพ้นน้ำดอกบัวปิ่มน้ำใต้น้ำใต้ตม ดอกบัวที่พ้นน้ำก็สามารถที่จะเบ่งบานได้ในวันนั้นทีเดียวเมื่อได้รับแสงอาทิตย์เหมือนกันคนที่สร้างบุญบารมีมาแล้ว เต็มเปี่ยมแล้วพร้อมที่จะได้บรรลุธรรม เพียงแต่รอฟังคำสอนของพระเจ้าเท่านั้นพระองค์ก็ทรงตรวจดูว่าบุคคลไหน ควรโปรดได้บุคคลไหนยังโปรดไม่ได้ก็จะเลือกโปรดคนที่โปรดได้ คนที่โปรดไม่ได้ก็เอาไว้ก่อนนะถึงเวลาเมื่อไหร่ค่อยๆโปรด ถ้างั้นก็จะเสียเวลาเปล่าๆสอนไม่ได้ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายมาพิจารณาถึงข้อนี้ ว่าคนทางอินเดียเขาอาบน้ำล้างบาปกันอยู่ทุกวันนี้เอาซากศพทิ้งลงแม่น้ำคงคาถือว่าบาปหาย อันนั้นไม่ไม่เป็น ความเชื่อที่ถูกต้องในหลักพุทธศาสนา บาปจะหายได้ก็ต้องเมื่อเราสร้าง กายกรรมฝ่ายดีวจีกรรมฝ่ายดีมโนกรรมฝ่ายดีเขาเรียกว่ากายสุจริต วจีสุจริตมโนสุจริตจึงจะสามารถกำจัดล้างซึ่งบาปคือกิเลสทั้งหลายได้ นั้นธรรมะเช้าวันนี้จึงให้ข้อคิดว่าการล้างบาปไม่ใช่ล้างด้วยน้ำที่ศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่เป็นการอ้อนวอนให้พระเจ้าที่ไหนช่วยเหลือ แต่เป็นการล้างใจของตนเอง ด้วยการเจริญตามอริยมรรคมีองค์แปดมีสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะเป็นต้น หรือย่อได้แก่ศีลสมาธิปัญญาแล้วกำจัดกิเลสทั้งหลายมี โลภโกรธหลงเป็นต้น จึงจะล้างได้ตามหลักพระพุทธศาสนาวันนี้จึงขอฝากธรรมะรับอรุณจากวัดป่าสหธรรมิการาม อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่เพียงเท่านี้ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดมีแก่ท่านผู้ชม ผู้ฟัง โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ